สวัสดีครับผมจากช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมและรีวิว Honda CR-V รุ่นปี 2026 กันครับ รุ่นนี้จัดว่าเป็นการปรับโฉมกลางอายุตลาดของ CR-V Generation ที่ 6 ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2022 ซึ่งคราวนี้มาในโฉมใหม่พร้อมอัปเกรดหลายจุด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อให้ยังคงความสดใหม่ในตลาด SUV ขนาดกลางครับ เริ่มกันที่ภายนอกครับดีไซน์ด้านหน้าและด้านหลังถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น กระจังหน้าหกเหลี่ยมแบบ piano black ทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น E ที่มีเส้นโครเมียมเสริมความสะดุดตาด้วยไฟหน้า LED ที่เพรียวบางพร้อมไฟ DRL และไฟเลี้ยวแบบ Sequential กันชนหน้าและหลังแบบใหม่ที่ดูสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้น ขณะที่รุ่น Trail Sport ที่ตอบสายลุยได้เพิ่มล้ออัลลอยสีเทาขนาด 18 นิ้วพร้อมยาง All Terrain ยี่ห้อ Continental Cross Contact ATR แผ่นกันใต้ท้องรถ กันชนหน้าที่ออกแบบพิเศษและโลโก้ Trail Sport สีส้มรอบคันเพื่อเพิ่มลุคสายลุยจริงจัง เข้าสู่ห้องโดยสารกันบ้างครับภายในรุ่นปี 2026 อัปเกรดขึ้นเยอะติดตั้งหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 9 นิ้วพร้อม Google Built-in Android Auto Apple CarPlay ไร้สายและระบบ Google Assistant ในตัวตามด้วยหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 10.2 นิ้วในรุ่นท็อปส่วนวัสดุตกแต่งใช้แบบพรีเมียม นุ่มนวลถ่ายทอดความหรูหราพร้อมความใส่ใจในรายละเอียด รุ่น Trail Sport มี Ambient Light สีส้มเบาะปักโลโก้ Trail Sport และพื้นปูพิเศษมีมูนรูฟทุกรุ่นและในรุ่นท็อปยังมีหน้าจอหัวกระจก HUD ระบบเสียง Bose 12 ลำโพง กล้องรอบคัน 360 องศา มาดูขุมพลังกันครับรุ่นใช้น้ำมันเทอร์โบ 1.5 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 242 Nm ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT และมีรุ่นขับ 2 ล้อหรือขับ 4 ล้อ Real Time AWD ส่วนรุ่น Hybrid E HEV ผสานเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวมประมาณ 204 แรงม้า รุ่นไฮบริดขับเคลื่อนหน้าหรือ AWD พร้อมระบบจัดการแรงยึดเกาะเมื่อเดินทางความเร็วต่ำเพิ่มความมั่นใจในเส้นทางลื่นหรือออฟโรดเล็กน้อย ระบบความปลอดภัยติดตั้ง Honda Sensing 360 ให้มาแบบจัดเต็มครอบคลุมทั้ง Adaptive Cruise Control พร้อม Low Speed Follow Lane Keeping Assist Lane Departure Warning Collision Mitigation Braking System พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนจักรยาน และ Traffic Sign Recognition ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ รวมถึงระบบแจ้งเตือนรถหน้าออกเดิน และช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ในรุ่นท็อปจะได้ HUD และกล้อง 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจโดยเฉพาะเมื่อถอยรถ มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันครับ ความจุดั้งเดิมอยู่ที่ราว 39 ลูกบาศก์ฟุต เมื่อพับเบาะแล้วขยายได้ถึง 76 ลูกบาศก์ฟุต พื้นเก็บของสามารถตั้งระดับให้เป็นพื้นราบ หรือยกขึ้นเพื่อให้มีพื้นที่ลึกเก็บของลูกล้อ เสริมความอเนกประสงค์ให้กับชีวิตประจำวันหรือทริปเดินทางยาวได้ดีมากขึ้น เชื่อมต่อด้านไลฟ์สไตล์ด้วย Google Android Automotive OS ในระบบ Infotainment ผู้ใช้สามารถใช้งาน Google Map Assistant และดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ได้โดยตรงไม่ต้องพึ่งสมาร์ทโฟนอีกทั้งยังรองรับการอัปเดตแบบ Over the Air อีกด้วยซึ่งช่วยให้ใช้งานได้สบายยิ่งขึ้นในชีวิตประจำวัน สำหรับรุ่น Trail Sport ดูเป็นรุ่นเดียวที่เพิ่มอุปกรณ์แบบสายลุยจริงจัง แต่บางผู้ใช้จาก Reddit บอกว่าอาจเป็นแค่แพ็กเกจรูปลักษณ์ ไม่ได้เพิ่มสมรรถนะออฟโรดจริงจังเหมือน Passport Trail Sport ซึ่งน่าจะตอบโจทย์คนรักความสวยสายลุยใช่เสียงบ้าง สรุปภาพรวมของ Honda CR-V 2026 คือรถ SUV กลางยอดนิยมที่ปรับโฉมให้ดูดุดันขึ้น เพิ่มรุ่น Trail Sport เป็นทางเลือกใหม่ที่ดูสปอร์ตและลุย กล้องเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็จัดให้เต็ม ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้งานในเมืองและเดินทางไกล หรือเป็นรถครอบครัวยุคใหม่กันได้ดีทีเดียวครับ สำหรับราคาในไทยจากเว็บไซต์ของ Honda Thailand รุ่น E เริ่มที่ประมาณ 1.419 ล้านบาทไปจนถึงรุ่น E HEV 4 PWD ที่อยู่ราว 1.729 ล้านบาท ซึ่งถ้าใครสนใจลองแวะไปชมจริงที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้าน หรือรอติดตามรีวิวสดจากช่อง CarCrafted ไว้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี